ครับผม สวัสดีครับ นะ นี่ก็อยู่กับรบทางอิสานเมืองเหนือครับ มื้อนี้มาหาสิดกบครับ เอากบสิดกบ เอากบปลอมมาสิดกบแท้ครับ นี่ครับกบปลอม มา นี่ครับ มา เดี๋ยวพากันเข้าหมายครับ พาเข้าหมาย กบหลายครับหมายนี่ โอ้ หมายสวยๆ ครับ นี่ หมายหนองน้ำขุ่นดำๆ นี่ครับ น้ำใบไม้ครับ อันดับแรกเราก็หาไล่เบิ่งกบกันครับ ให้มันโตนลงน้ำกัน ยังล่อง่าย หาไล่เบิ่ง นี่ตัวใหญ่โตนลงวะ นี่ครับ โดดลงเลยครับ โอ้โห หลายหลาย กบน้อยหลายครับ กบน้อยหลาย โอ้โห โอ้โห หลายครับ โอ้ หลายหลายหลาย กบน้อยหลาย โอ้ นี่ครับ ลงไหลมั้ง ฮะ ลงอีกแล้ว กบน้อยครับ ดำๆ ไม่ยังเนี่ย มันจะหวกเลยครับเนี่ย ตัวรอดเลยครับเนี่ย เดี๋ยว ผลงานจังไดเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ มีเฮแน่นอน โตนลงหลายปะนี่ แล้วก็ล่อมาแล้วครับ ล่อมาไกลๆ นี่ฮะ ถ้ามันขึ้นมาไกลๆ มันขึ้นมากินนี่ครับ นี่ครับ โตนมานั่น อยู่ปลายเบ็ดน่ะ ขึ้นมาแล้ว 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 ตึ๊ด ตึ๊บ เรียบร้อยครับ ดูสิ เรียบร้อยครับ นี่ ประเดิม ประเดิมเลยที่มันน้ำมาหลายครับ โอ้ สามสี่ตัวเลยครับ เห็นไหมพี่น้อง นะ มึง เดี๋ยวผมส่งไปเบิ่ง นี่ครับ โอ้ น่ะ เห็นเนาะ สี่ตัวเลยครับ คักอีหลีว่ะ เดี๋ยวเสร็จแท้ เดี๋ยวเก็บ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เอาตัวใหญ่ก่อน เอาตัวใหญ่ก่อน นี่ครับ เอาตัวใหญ่ก่อน นี่ ตัวใหญ่ก่อน นั่นนะ นั่น กันมับ เดี๋ยว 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 บ่ได้ซ้ำ อื้อหือ หลุด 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 เหลือกตัวใหญ่ครับ แม่งไม่หลุดซ้ำ รอไหม รอไหม มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ตัวเก่าละ ตัวเก่า เอา กิน กิน ไม่พลาด โอ้ พลาดอีกแล้ว โอ้ พลาดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆ ครับ เดี๋ยวก็ได้เรื่อย มึนครับ กบมื้อนี้ โอ้ย ไก่เหรอ นอนลง โอ้ แกะมือเบิ่ง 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 เอา งามอยู่นี่ เอา แกะมือเบิ่ง โอ้ มันจะแคะแล้วครับ บ่กล้ากิน ย้านคือกัน ตึกสองสามรอบ โอ้ ตัวใหม่มาแทนแล้วครับ ตัวใหม่มาแทนแล้ว มา ตัวใหม่มาแล้ว ตัวใหม่มาแล้วครับ ตัวใหม่มาแล้วครับ ตัวใหม่มาแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ครับ มา นั่นเห็นปะ สองตัว นั่น นั่งถ่ากินอยู่ครับ <laughs> คักคัก เอา เก็บก่อน เก็บก่อน เฝ้า มาเฝ้าอยู่แล้วครับ ตัวนี้มันเฝ้าอยู่นี่แหละ นี่เอา ขึ้นมา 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 มันสองตัวนะ ตัวนี้สัตว์ โอ้ ตัวนี้มันถืกซ้ำ หลุดครับ เอา หลุดอีกแล้ว ตัวใหม่มาแทนกันเลยครับ ตัวใหม่มาแทน โอ้ มา เนี่ย มันขึ้นมาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วครับ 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 <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แจ๋ว มึนไงครับ กบ คัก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  โอ้ย ถ่ายอยู่ตัวหนึ่งก่อนครับ นั่นนี่นะ <laughs> พูดสองสามตัวเรียงกันอยู่บน โอ้ หลายกันครับ ครับนี่นี่ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอานะ สองตัวเลยครับ ตัวนี้ที่ซอก่อน นี่ หัวนี้มาก่อน หัวนี้มึนก่อนครับ มาลองกันนะ เอ้ย หลุด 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 เอาลองไหม เห็นไหม หลุดกินคือเก่าแล้วครับ มึนยัง มึนยังนี่ โอ้ย บนนี้ โอ้ เดี๋ยวผมต้องเช็คไหม เอายังไหม ฮะ ตัวนี้กัน มึนไหม มึนคัก โอ้ย เอาจักตัว โอ้ กิน ตก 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 ยับมาหามันคัก เกาะข้างเลยวะ โอ้ย ไปซ้ำตัวนี้ ตัวนี้ว่าเก็บแล้วครับ เอา นั่น ตัวนี้คุณ นั่น นั่น เอา เอา ตัวนี้กินก่อน เอา ตัวนี้กินก่อนกัน เอา ตัวนี้ตัวน้อยกินก่อนเด้อ เอาตัวนี้ เอา กินตัวนี้ เดี๋ยวใส่สูตรนี้ครับ มันบ่กินนะ เกาะข้าง <laughs> มันมึนครับ กบนี่มึน เดี๋ยวเอาสูตรไหม สูตรเบ็ดเกาะข้างเลยครับ แบบนี้ แบบนี้สูตรเบ็ดเกาะข้างเลย ฮะ มึงเอาสูตรนี้กันเนาะ มันมึนหลายนะ เฝ้าอยู่นี่ฮะ เนี่ย ตึกเอ้ย เหนียวไหม มึนหลายติวคานี่ ตึก เรียบร้อยครับ เบ็ดเกาะข้างเลย <laughs> เบ็ดเกาะข้างเลยครับ <laughs> มึนหลายครับ กบ เปิดกบมึนครับ ฮะ โอ้ โอ้ เนี่ยครับ ดูไฟผู้เดียว นี่เกาะข้างเลยครับ <laughs> แจ๋วครับ แจ๋ว มาแล้ว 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 เอาแล้ว เอาแล้วครับ โอ้ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ครับ ตัวกบ แม่น เจ๋ว อีกหลายครับ อีกหลายพุ้น เห็นหัวอยู่ เป็นสิบ เห็นหัวเป็นสิบ เดี๋ยวเราต้องอีกกัน มาอีกแล้ว นี่ตัวหนึ่ง ฮะ เอาเร็วครับ เอาเร็ว ได้อีกแล้วครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราหมุนกัน นี่มาอีกแล้วหนึ่งตัว <laughs> คัก โอ้ คัก ครับ เสร็จครับ เดี๋ยว นี่ครับ กบตัวกบ แล้วขออนุญาตเก็บกันครับ นี่นะครับ กำลังกิน กำลังกิน เอาแล้ว เอาแล้ว หมดแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ได้อีกแล้วครับ เจ๋ว <laughs> กินง่ายครับ ตัวกบนี่ เก็บ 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 เก็บอีกก่อน โอ้ หลายตัวแล้วครับ ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 แล้ว กินง่ายครับ งับ เรียบร้อยครับ เก็บอีก เก็บอีก ไม่แล้ว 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 เออ กินแล้ว กินแล้ว โอ้ย หลุด โอ้ย หลุดซ้ำครับ โอ้ย หลุด เสียดายจัง เดี๋ยว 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 รอไหม รอไหม นั่น โผล่อยู่ข้างๆ ครับ เดี๋ยว รอไหมกัน มาบ่ มาอยู่ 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 กิน กินเขาละ กินเขา กินเขาครับ โอ้ เรียบร้อยอีกแล้ว กินคือเก่า กินคือเก่า หลุดแล้ว ออกไปกินคือเก่าครับ เผื่อบ่โดนเบ็ดอะ นี่ เดี๋ยวครับ <laughs> แน่นอนดี ม้วนๆ ครับ โอ้ หลายครับ กบครับ ครับนี่ มีแต่ฮวกเลยครับ อยู่ข้างในบ่อนี่ เมี่ยง มีแต่ฮวกกบพวกนั้นครับ บ่อธรรมชาตินะ คักอีหลีว่ะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเก็บครับ มาอีกแล้ว เข้ามาอีกแล้ว นี่ นี่ไก่นี่ครับ ลอง เอาย้อนมาอีกนี่ หาร้อนมาไก่นี่ กินเร็ว อุ้ย หลุด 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 บ่ถืกครับ หลุด บ่ถืก บ่ถืกปาก บ่ถืกปาก ไม่ ไม่ มาอีกแล้ว เอาเร็ว อุ้ย หลุด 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 หลุดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ ตัวงามไหม ตัวนี้ไหม เดี๋ยว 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 ลองอีกกัน มาอีกบ่ สองดอกซ้อนเลยครับ หลุด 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 ตัวงามไหม กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว นี่ นี่ ร้อนขึ้นมาเถอะโคกเลย โอ้ เรียบร้อยครับ กินสามเทื่อครับ <laughs> ตัวเดียวกินสามเทื่อ ฮะ ขออนุญาตจับกบอีกครับ โอ้ ตัวงามเลยครับตัวนี้ อ๋อ ครับ เต็มมือ อันเนี้ย ความงามเลยครับ ปนปน <laughs> พอปน เออ แจ๋ว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว นี่ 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 เดี๋ยวรอมากัน ตอนนี้มา ตอนนี้มา โอ้ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวแต่งเบ็ดกัน ติดขิงเนี่ยครับ นี่แล้ว หารอดมาไกลๆ นี่ขึ้นมาแล้วครับ นี่ขึ้นมา โอ้ ตัวงาม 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 โอ้ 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 เรียบร้อยครับ โอ้ หลุดซ้ำ โอ้ ตัวงามไหม เออ ว่าเราบ่ได้วัดมันเมื่อกี้นี่ ไม่ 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 ขึ้นมา ไม่ ขึ้นมา ไม่ เสียดาย เสียดาย รอไหม รอไหม <laughs> โอ้ ม่วน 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 บ่ได้วัดครับ หลุดซ้ำ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ตัวนี้ที่ไม่พลาดเลยตัวนี้ ฮะ ลองขึ้นมา ลองขึ้นมาแล้ว ตัวงาม ตัวงาม เดี๋ยว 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 หลุด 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 โอ้ หลุดอีกซ้ำ โอ้ย หยังวะ กูสิหลอนมาได้ครับ <laughs> โอ้ โผล่แถวนี้เลยวะ คันโผล่แถวนี้มันจะกินอีกครับ นี่แสดงว่ามันเก็บปาก เออ ถืกเสย เฮ้ย หุ่น ไปโผล่ทางหุ่นครับ เจ็บปากแล้ว นะ เอาไหม เอาไหม เออ ครับ สรุปมื้อนี้ก็ได้ตัว สอง สี่ หก แปด 10 ตัวครับ หลุดไปสามตัว <laughs> ว่าอยู่มันออกป่องใดบ่ เราบ่เห็นวางมันขาดครับ เออ ถือว่าปล่อยไป หลุดออกอีกแล้ว เออ ออกเสยวะ ออกตัวหนาวตัวตาเลย โอ้ มีวางหลุดครับ โอ้ มีวางขาด ฮะ สร้างมันเถอะ ปล่อยมัน ว่าอยู่มันคือออกได้วะ ออก <laughs> ปล่อยไปสี่ตัวครับ มันแพร่ลูก เขาก็พอ เอาพออยู่พอกินครับ ตัวใดหลุดก็ปล่อยมันไป <laughs> แจ๋วๆ ครับ พอได้ป่น พอได้แจ่ว